ศัตรูคู่อริเกรงกลัวคุณในเรื่องใดมาดูกันนะคะ Justice ว้าว ตามด้วย Judgment เลยค่ะ และก็หนึ่งไม้เท้านะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถหลากหลายนะคะ เป็นเพราะว่าคุณรักการเรียนรู้ มีการเปิดกว้างในการ พัฒนาตัวเอง เหมือนน้ำที่ยังไม่เต็มแก้ว คุณมีการฝึกฝนทำให้คุณมีความสามารถ ขยายเพิ่มยิ่งขึ้น และคุณเป็นคน รักษาคำพูด มีความจริงใจ คุณรักความยุติธรรม มีความตรงไปตรงมา ไม่เอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาเปรียบคุณได้เช่นกัน คุณเป็นคนพูดจริงทำจริง ยึดมั่นในความถูกต้องและความดี คุณเป็นของแท้ คุณไม่เฟก สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเกรงกลัวในตัวคุณอย่างมากนะคะ หลายครั้งที่เขา หวั่นเกรง ในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ ว่าเขา จะโดนคืนสนองกลับมา